สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของบอลชัวร์ครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ เกมที่ผมจะหยิบยกมาในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ ก็เป็นในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย และตอนนี้ครับก็เดินทางมาถึงเกมนัดที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับผมขอหยิบยกเกมในกลุ่ม เอ นะครับ ทีมจ่าฝูงนะครับ อย่างอิหร่านครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอิรักนะครับ ทีมอันดับที่ ห้า ของกลุ่มนะครับความน่าสนใจของเกมคู่นี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ สำหรับทีมชาติอิหร่านนะครับผลงานใน หก เกมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าพวกเขายอดเยี่ยมมากๆนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับเล่นไป หก นัดนะครับปรากฏว่าไม่แพ้กับใครเลยครับชนะคู่แข่งไป ห้า เสมอไป หนึ่ง นะครับก็ถือว่าผลงานกำลังยอดเยี่ยมครับยิงประตูไปทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกนะครับแล้วก็เสียไป สอง ลูกเรียกได้ว่าเกมรุกดีที่สุดแล้วก็เกมรับก็ดีที่สุดด้วยนะครับในกลุ่ม เอ วันนี้นะครับตัวผู้เล่นอย่างซาร่าอัชมูนนะครับจากเซนิตก็ได้ลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างเมดี้นะครับทาเรมี่จากปอร์โตอาลีเลชายาฮันบักครับจากเฟยนูร์ดนักเตะเหล่านี้นะครับก็พร้อมจะลงเล่นอยู่แล้วนะครับคู่ต่อสู้วันนี้นะครับเป็นทีมอย่างอิรักนะครับผลงาน หก เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ดีเลยครับเพราะว่าพวกเขานะครับไม่ชนะใครแล้วก็เสมอไป สี่ แพ้ไป สอง นะครับเกมแรกที่คู่นี้เจอกันมาอิหร่านครับก็บุกไปชนะทางอิรักถึงถิ่นเลยครับสามประตูต่อศูนย์แรงจูงใจสำคัญในวันนี้นะครับของทีมชาติอิหร่านถ้าหากว่าพวกเขาเก็บสามแต้มได้นะครับพวกเขาก็จะกลายเป็นทีมแรกนะครับของเอเชียที่จะได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับที่ประเทศกาตาร์ทันทีนะครับดังนั้นแรงจูงใจตรงนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทีมอย่างอิหร่านในวันนี้ครับพวกเขาได้เปรียบเยอะเลยครับทั้งคุณภาพผู้เล่นได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแรงจูงใจสามแต้มเพื่อไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับเชื่อว่าเล่นในบ้านเกมนี้น่าจะชนะแบบสวยๆนะครับน่าจะชนะแบบสองประตูขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างอิหร่านไปได้เลยนะครับเอาละครับบอลชัวร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับเลือกเชียร์ทีมชาติอิหร่านไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ